สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงผู้ที่เป็นชาวราศีพฤษภนะครับชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับเช่นเดิมนะครับในการพยากรณ์ดวงเกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วนะครับซึ่งคลิปที่แล้วพยากรณ์ไว้ ถึงวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้นะครับคลิปนี้ก็ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ระยะดวง เก้า วัน เช่นเดิมนะครับก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นจงบังเกิดขึ้นจริงกับทุกๆท่านนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีพฤษภนะครับดวงวันที่ สิบถึงสิบแปด พฤษภาคมนี้กับการเปิดไพ่สำรับแรกในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจะสื่อความหมายผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอรู้เป็นแนวทางใน ลักษณะใดบ้างนะครับชาวราศีพฤษภนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับราชินีถือถ้วยก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ของความพึงพอใจกับความสำเร็จความเติบโตที่เกิดขึ้นให้กับ ชาวราศีพฤษภในช่วงเก้าวันนี้นะครับการบริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านที่มีความมั่นคงมีความเติบโตเป็นที่พึงพอใจงานที่ทำอยู่กับบ้านนะครับธุรกิจที่ทำอยู่ในครัวเรือนก็ตามนะครับหรือการให้บริการต่างๆในสถานที่ต่างๆเกี่ยวกับ ที่พักที่อยู่อาศัยนะครับในเรื่องเกี่ยวกับที่พักตากอากาศสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆหรือในเรื่องของอพาร์ตเมนต์คอนโดอะไรก็ตามบ้านเช่านะครับที่ให้การดูแลให้การบริการนะครับก็อยู่ในสถานการณ์ของความพึงพอใจทุกธุรกิจที่มีการดูแลนะครับไม่ว่าตำแหน่งประจำก็ตามนะครับก็มีการใส่ใจดูแลด้วยความพึงพอใจในทิศทางที่ดีนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ Temperance นะครับอาจจะมีอะไรที่มีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนความเหมาะสมให้เกิดขึ้นบ้างในช่วงเก้าวันนี้นะครับแต่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนักบางคนในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแผนกบ้างอะไรบ้างโยกย้ายหน้าที่เกิดขึ้นนะครับหรือมีการ ถ้าใครที่เป็นหัวหน้างานนะครับก็จะมีการวางระบบระเบียบที่ดียิ่งขึ้นอาจจะมีการย้ายบางจุดบางตำแหน่งหรือการปรับสมดุลอะไรให้เกิดขึ้นที่ให้คล่องแคล่วมากกว่าเดิมที่จะนำไปสู่ของความ สำเร็จได้ง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับ ไปไปต่อมานะครับ The Devil นะครับมีการทุ่มเทเอาใจใส่นะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับก็เรียกว่าบางท่านก็คลั่งอยู่กับการงานหรือลุ่มหลงอยู่ในเรื่องของหน้าที่การงานธุรกิจของท่านด้วยความใส่ใจนะครับและก็บางท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับบางทีอาจจะไปจับฉวยในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆเข้ามาด้วยสำหรับบางคนนะครับที่อาจจะเกิดขึ้น ใน ช่วงเก้าวันนี้นะครับ แล้วก็ไปไปต่อมานะครับอาจจะเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับหรือการเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนะครับอัศวินถือเหรียญอะไรที่มีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็สำเร็จมั่นคงเดินหน้าต่อไปอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะไม่ได้รวดเร็วอะไรก็ตามแต่ก็มั่นคงอย่างต่อเนื่องตามสเต็ปตามขั้นบันไดที่นำมาซึ่งผลประโยชน์ผลตอบแทนอย่างต่อเนื่องทั้งในระยะปัจจุบันและก็ในอนาคตที่มั่นคงนะครับ ไปไปต่อมานะครับ The Star นะครับความสำเร็จเจิดจรัสเปล่งประกายรัศมีในทิศทางที่ดีนะครับได้รับการชื่นชม ได้รับการชื่นชอบนิยมชมชอบของพลังแห่งสังคมนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่า กลับมาสู่ความสมดุลในทิศทางที่เหมาะสมถ้าธุรกิจการงานของใครที่ผ่านมาที่มีเคยด้อยลงไปนะครับก็จะกลับมาเติมเต็มให้สู่ความสำเร็จสมดุล เป็นที่พออกพอใจในทิศทางที่ดีนะครับใครที่เป็นเกี่ยวกับ การแสดงอะไรก็ตามหรืออะไรที่เกี่ยวกับศิลปะหรืออะไรที่อาศัยในเรื่องของพลังของมวลชนมาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับก็ได้รับพลังที่ดีเข้ามาส่งเสริมเกื้อหนุน นิยมชมชอบก็ทำให้เกิดความสมดุลเปล่งประกายรัศมีเป็นที่ยอมรับในทิศทางที่เติมเต็มมั่นคงที่ดีหรือบางทีก็มากกว่าเดิมนะครับก็ เด็กถือดาบก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับที่อาจจะมีเข้ามาให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงพยายามจะออกมานะครับราชา ถือเหรียญนะครับการที่จะวางกลยุทธ์อะไรนะครับที่บางทีนั้นการจะทำงานดูแลธุรกิจบางทีท่านอาจจะมีในเรื่องของความหงุดหงิดบ้างในช่วงเก้าวันนี้นะครับหรืออะไรเข้ามาไม่ค่อยสบอารมณ์นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องควบคุมสติของท่านให้อยู่ในความ ที่ เป็นปกตินะครับให้รู้ว่าควรจะทำอะไรในช่วงเวลาไหนนะครับแม้บางสถานการณ์นั้นบางทีก็ไม่มีอะไรที่จะสบอารมณ์เราเสมอไปนะครับถ้าหงุดหงิดปันเล่นไปตามสภาวะอะไรที่เข้ามาก็จะทำให้ท่านนั้นบริหารการงานเกิดความผิดพลาดได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ควบคุมในเรื่องของอารมณ์หรือในเรื่องของเกี่ยวกับความดื้อรั้นบ้างของตัวเองที่บางทีนั้นบางทีก็จะ ทำให้ท่านนั้น ไม่ค่อยรับความคิดเห็นของผู้อื่นสักเท่าไหร่อันนี้ก็ต้อง มีการปล่อยยืดหยุ่นบ้างนะครับเพื่อการงานของท่านได้รับการดูแลบริหารรับความคิดของผู้อื่นมาเป็นแนวทางด้วยก็จะทำให้เกิดความสำเร็จมั่นคงได้ในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับสถานการณ์ของการ ที่อะไรเข้ามาแบบฉับพลันทันด่วนหรือ Tower นะครับ ที่อาจจะสร้างความรู้สึกบั่นทอนต่อจิตใจได้เช่นกันอันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับซึ่งอาจจะทำให้เป็นปัญหาใน เส้นทางทางการงานของ ชาวราศีพฤษภได้นะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับที่อาจจะมีอะไรเข้ามาที่ไม่ได้อยู่ในโครงการไม่ได้คาดคิดที่อาจจะเข้ามาบั่นทอนต่อจิตใจ ของชาวราศีพฤษภได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นให้สร้างพลังสดใสเบิกบานรักษาสมดุลโดยเฉพาะในเรื่องของสภาวะทางจิตใจนะครับที่ให้ชาวราศีพฤษภนั้นรักษาความสมดุลทางจิตใจในทุกๆวันนะครับสร้างพลังสดใสเบิกบานให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นสามารถบริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านนั้นให้เกิดผลประโยชน์ได้ในทิศทางที่ดีนะครับไม่ส่งผลเสียหาย ตากว่าท่านหงุดหงิดขุนหันปันเล่นอะไรบ้างก็ตามนะครับแล้วก็ดื้อรั้นในบางสถานการณ์ซึ่งไม่ยอมความคิดเห็นของผู้อื่นอะไรก็ตามนะครับที่อาจจะส่งผลเสียได้เช่นกันซึ่งอาจจะต้องระมัดระวัง นะครับที่อาจจะส่งผลเสียในทางลบให้เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภได้เช่นกันนะครับไพ่อาจจะออกมาเตือนในใบที่แปดใบที่เก้านี้นะครับโดยเฉพาะใบที่เก้านะครับในเรื่องของสามดาบที่ขึ้นมานะครับก็ระมัดระวังโดยเฉพาะในเรื่องของเกี่ยวกับ การปิดใจกันในสถานที่ทำงานนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นกับบุคคลร่วมงานด้วยกัน นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภเองโดยตรงก็ได้หรือไม่บางทีก็อาจจะเพื่อนร่วมงานในที่ทำงานนะครับอาจจะมีปัญหาอะไรกันเกิดขึ้นที่อาจจะส่งผลกระทบมาถึง ชาวราศีพฤษภได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นอะไรถ้าไม่เกี่ยวข้องกับ ชาวราศีพฤษภเองนะครับก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางไม่ควรจะนำมาใส่ใจให้เป็นปัญหานะครับจะได้ไม่เป็นผลเสีย ใน ทางการงานธุรกิจของชาวราศีพฤษภนะครับเพราะฉะนั้นให้อยู่ในสภาวะที่มีความนิ่งนะครับในการคิดพินิจใคร่ครวญและก็มอบความรู้สึกที่ดีๆให้เกิดขึ้นอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับก็จะทำให้ดูแลสภาวะการงานธุรกิจของท่านนั้นเกิด ขึ้นเดินหน้าต่อไปด้วยความพึงพอใจอย่างต่อเนื่องอย่างเหมาะสม อย่างคู่ควรนะครับที่นำมาซึ่งความสมดุลความสำเร็จที่จะส่งผลในเรื่องของ ผลประโยชน์รายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงนะครับเพราะไพ่ใต้สำรับที่ขึ้นมานะครับก็ Wheel of Fortune ในการที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับที่จะเกิดขึ้นแม้น พลังของการสนับสนุนนะครับของเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนอะไรก็ตามนะครับเข้ามาเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับที่จะสู่ความสแตรงความมั่นคงนะครับ และก็ justice นะครับที่ความเหมาะสมคู่ควรความสมดุลเกิดขึ้นนะครับและก็ เดินหน้าต่อไปนะครับด้วย ความรักความทุ่มเทในหน้าที่การงานด้วยความใส่ใจก็ทำให้การงานนั้นเดินหน้าต่อไปอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีแม้จะดูไพ่ต่อไปนะครับราชาถือไม้เท้านะครับที่ท่านมีศักยภาพในการ บริหารจัดการ ได้ในทิศทางที่มีประสิทธิภาพนะครับได้รับการไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทิศทางที่ดีนะครับและก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการยืดหยุ่นราชินีถือดาบนั่นเองนะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้นต้อง ยืดหยุ่นในเรื่องของสภาวะทางอารมณ์นะครับไม่ว่าอะไรจะเข้ามาก็ตามนะครับก็ต้องนำมาคิดพินิจพิเคราะห์แล้วก็รู้จักปลนปนนะครับไม่ว่าสถานการณ์ใดเข้ามาสร้างความบั่นทอนต่อจิตใจก็ตามนะครับให้ใช้ความสงบนิ่งนะครับในการคิดพินิจอย่าง ใคร่ครวญอย่างพึงพอใจก็จะทำให้ นำพาการงานธุรกิจของท่านนั้นเดินหน้าไม่ว่าอะไรเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนก็ตามนะครับทั้งรับด้วยสติอย่างรอบคอบนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นรักษาสมดุลในเรื่องของการงานที่เดินหน้าต่อไปด้วยความ มั่นคงอย่างมีคุณค่านะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับของชาวราศีพฤษภในช่วง เก้าวันนี้นะครับกับการเปิดไพ่ห้าใบโดยพอประมาณนะครับในเรื่องของการเงินของชาวราศีพฤษภใบแรกขึ้นมานะครับกลายเป็นปัญหาทางการเงินนั้นก็จะออกจากสภาวะนั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับห้าเหรียญ นะครับ แล้วก็ ระมัดระวังในทางการเงินด้วยเจ็ดดาบขึ้นมานะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับสองถ้วยนะครับ ก็ไพ่ใบที่สี่ความความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเก้าถ้วยนะครับ แล้วก็ไพ่ The Hangman ใบที่ห้าในสถานการณ์ของการรอคอยนะครับ บางท่านอาจจะมีสภาวะของการรอคอยเงินอะไรในช่วงนี้นะครับที่จะเข้ามาเติมเต็ม นะครับซึ่งบางทีนั้นก็จะเป็นปัญหาทางการเงินที่เกิดขึ้นบางทีการงานสำเร็จไปแล้วนะครับซึ่งอาจจะ การเงินยังไม่ได้รับเข้ามาจึงอยู่ในช่วงการของการรอคอยนะครับซึ่งอาจจะ มีผลมาจากผลทางการงานด้วยนะครับที่เกิดขึ้นนะครับที่ ไพ่ใบเก้าดาบขึ้น ในใบที่เก้า สามดาบขึ้นมานะครับที่อาจจะเข้ามาบั่นทอนจิตใจในเรื่องของการงานซึ่งบางทีอาจจะส่งงานไปแล้วแต่การเงินไม่ได้รับการชำระเข้ามานะครับจึงมีการรอคอยในช่วงนี้นะครับก็ ต้องใช้เวลาก็ถึงการเงินก็จะเข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั้นจะเกิดขึ้นในกับชาวราศีพฤษภในช่วงเก้าวันนี้นะครับมีเงินใช้จ่ายคล่องแต่อาจจะใช้จ่ายมือเติบด้วยนะครับแม้เงินจะเข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์ก็ตามใครมีคนรักมีคู่รักนะครับก็จะมีรายได้รายรับเข้ามาตั้งสองฝ่ายก็มาเติมเต็มในทิศทางที่ดีที่คู่ควรด้วยกันตั้งสองฝ่ายนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ เส้นทางทางการเงิน ของชาวราศีพฤษภในช่วงเก้าวันนี้นะครับจะเป็นเส้นทางของความสดใสแม้จะมีสถานการณ์ของการรอเงินอะไรบางส่วนบางอย่างก็ตามนะครับ เพราะว่าภายใต้สำรับนะครับ The Sun นะครับขึ้นมาชีวิตที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์รวมสมบูรณ์ทางการเงินนะครับและก็ความสมดุลนะครับที่เกิดขึ้นอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะดูไปต่อไปนะครับ ราชินีถือเหรียญนะครับที่ผลประโยชน์รายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับแล้วก็ความสมดุลทางการเงินนะครับ Temperance และก็ความแข็งแรงแข็งแกร่งในทางการเงินนะครับที่มี เกิดขึ้นและก็มีความแข็งแรงในทิศทางที่ดีนะครับ บางทีที่ผ่านมานั้นบางทีทำให้ท่านมีสภาวะทางการเงินสำหรับบางท่านนะครับที่มี ปัญหาทางการเงินทำให้ท่านเจอปัญหาที่ยุ่งยากนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการถูกฉ้อโกงบ้างอะไรบ้างถูกกอบโกยผลประโยชน์อะไรไปทำให้ท่านมีปัญหาทางการเงินนะครับ ทำให้การเงินของท่านสะดุดมีการ เรียกว่าคลุกลุก ล้มลุกคลุกคลานมาทางการเงินนะครับถึงความยุ่งยากที่เกิดขึ้นบางทีก็มีไกลมากมา จกฉวยโอกาสทางการเงินของท่านไปนะครับก็ทำให้ท่านนั้นสู่สภาวะของความขาดแคลนที่ผ่านมาแต่ ต่อไปนี้นะครับการเงินก็จะเข้ามาด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่ดีที่จะสู่ ความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดความ สุข ในการที่จะมีเงินใช้จ่ายด้วยความคล่องตัวคนที่มีคนรักอย่างที่กล่าวมานะครับก็มีรายได้รายรับเข้ามาเติมในทิศทางที่ดีแม้นบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการรอคอยทางการเงินอะไรก็ตามนะครับแต่ก็เมื่อถึงเวลาก็จะได้รับเข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ดีนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ ความ รักบ้างนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับในเรื่องของความรักการเปิดไพ่ห้าใบเช่นกันนะครับความรักโดยพอประมาณโดยคร่าวๆนะครับ ในความรักความสัมพันธ์ The Tower นะครับการอะไรที่เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ได้คาดคิด และก็ Temperance นะครับให้รักษาสมดุลสภาพจิตใจไว้นะครับก็จะทำให้ท่านรับมือกับสถานการณ์ ของความรักความสัมพันธ์ได้ในทิศทางที่ดีนะครับ และก็โดยการทุ่มเทนะครับดูแลด้วยความคลั่งไคล้ด้วยความเสน่หาเข้าหากันนะครับเพื่อที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแล ในความ มั่นคงในความรักความสัมพันธ์ไพ่จะออกมานะครับสามดาบนะครับซึ่งอาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกบั่นทอนต่อจิตใจในความรักความสัมพันธ์ที่มีเข้ามา แล้วก็ไพ่ใบ สุดท้ายใบที่ห้าอ่านะครับสองเหรียญให้พยายามรักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์ด้วยการทุ่มเทนะครับเพราะว่าอาจจะมีบางสถานการณ์เข้ามาสร้างความอึดอัดใจหรือในเรื่องของที่อาจจะมาบั่นทอนต่อจิตใจในความรักความสัมพันธ์ได้ที่อาจจะเข้ามาแบบปุบปับจับปันทันด่วนที่บางทีชาวราศีพฤษภไม่ได้คาดไม่ได้คิดเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นให้มอบความรู้สึกที่ดีๆนะครับไปใต้สำรับนะครับหรือเลเวอร์นะครับให้จับมือเข้าหากัน จับมือกันเดินหันหน้าเข้าหากันนะครับที่จะทำให้เกิดความสุขความสดใสเบิกบานในทิศทาง ที่ดีให้กับชาวราศีพฤษภในเรื่องสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับไม่ว่าสถานการณ์อะไรที่จะเป็น สร้างความกดกดดันอึดอัดให้เกิดขึ้นก็ตามนะครับก็จะได้รับชัยชนะได้ในทิศทางที่ดีนะครับชัยชนะที่จะเกิดขึ้นด้วยการใส่ใจด้วยความรู้สึกที่ดีๆนะครับที่ใส่ใจด้วยความ ดูแลด้วยความรักด้วยความเสน่หาด้วยความเมตตาด้วยความหวานโรความโรแมนติกเข้าหากันนะครับด้วยความใส่ใจอย่างมีคุณค่านะครับแล้วก็เติมเต็มอะไรที่เป็นพลังของความรู้สึกที่ดีๆเป็นกิจกรรมอะไรใหม่ๆนะครับที่จะนำพาไปสู่ความเติบโตของความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับก็จะไปสู่ทิศทางของความสดใสได้นะครับเพราะว่าจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามานะครับที่อาจจะทำให้ เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นสำหรับคู่รักหรือคนคบก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นให้รักษาสมดุลพยายามรักษาสมดุลด้วยความเข้าใจนะครับที่เติมเต็ม ด้วยความรู้สึกที่ดีๆนะครับด้วยความมอบเสน่หาเข้าหากันดูแลให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับความสมดุลเกิดขึ้นนะครับพอไพ่ขึ้นมานะครับในเรื่องของการให้ รักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์ให้เป็นไปมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับด้วยความทุ่มเทด้วยเสน่หาด้วยความใส่ใจนะครับก็เรียกว่าไม่ควรปล่อยปละละเลยในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับที่จะเติมเต็ม นะครับซึ่งบางคนบางทีที่ผ่านมาอาจจะเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาบั่นทอนอาจจะที่ผ่านมาไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของการที่จะดูแลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้มีความหวานความชุ่มฉ่ำนะครับก็จะเป็น มาทำให้เกิดขึ้นในความรู้สึกจิตใจที่อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาในช่วงนี้ได้ซึ่งอาจจะสะสมมาก่อนหน้านี้นะครับตามมีการปล่อยปละละเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้สร้างรู้สึกอะไรที่ใหม่ๆที่ดีๆนะครับกิจกรรมใหม่ๆความรู้สึกที่สดชื่นเบิกบานมาดูแลก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์อย่างเหมือนไพ่ใต้สำรับที่บอกมานะครับก็เติมเต็ม ด้วยความรู้สึกที่ดีๆด้วยความใส่ใจในรายละเอียดนะครับอะไรที่สร้างความกดดันขึ้นก็ให้เติมเต็มด้วยพลังอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้น มั่นคงเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคู่คนโสดนะครับในช่วงนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามานะครับซึ่งบางคนนั้น ไพ่ที่ออกมาของคนโสดนะครับในทิศทางที่ส่งผลไปในทิศทางที่ จะเป็นวักกว่าจะเป็นความรักที่เข้ามาไม่ค่อยสดชื่นนะครับแต่ความรักเข้ามาในช่วงนี้ของชาว ราศี พฤษภนะครับถ้าความรักเข้ามาจะเป็นรักที่เข้ามาบั่นทอนต่อจิตใจมากกว่านะครับแม้จะมาสร้างความรู้สึกให้มีลุ่มหลงในเสน่หาก็ตามนะครับแต่จะเป็นปัญหา ในความสัมพันธ์ได้ในภายหลังนะครับที่อาจจะเป็นรักที่เข้ามาแบบปุบจับปันตันด่วนนะครับที่เข้ามาสร้างความบั่นทอนให้เกิดขึ้นในจิตใจนะครับเพราะฉะนั้นคนโสดให้รักษาสมดุลความเป็นโสดเอาไว้อย่างต่อเนื่องอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีนะครับเพราะบางทีนั้นการที่จะไปพบรักที่เกี่ยวกับคนที่เขามีเจ้าของหรือคนที่เจ้าชู้หรือคนที่มากๆในกามารมณ์นะครับที่อาจจะเข้ามาโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับระมัดระวังนะครับในสถานการณ์ของความปลอดภัยในช่วงเก้าวันนี้นะครับที่จะมีเข้ามานะครับถ้าท่านไม่ระมัดระวังนะครับที่จะเข้ามาทำให้ท่านเจ็บใจได้เช่นกันในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาที่อาจจะเข้ามาทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีๆแล้วทีหลังก็เป็นผลลบในการบั่นทอน ให้เสียความรู้สึกอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้ของชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงเก้าวันวันที่ สิบถึงสิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ